สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานข้าวโดยใช้แอปเป๋าตังนะครับ โครงการคนละครึ่งกันนะครับ แต่ก่อนอื่น ที่เราจะไปใช้แอปคนละครึ่งเนี้ย เราจะต้องสมัคร โครงการคนละครึ่งก่อนนะครับ ตามวิธีดังนี้นะครับ พิมพ์ว่าคนละครึ่งนะครับ แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่งนะครับ ดอท คอม ปัจจุบันนี้เราสามารถเช็คสิทธิ์ได้นะครับว่าจะเหลือสิทธิ์เท่าไหร่ก็กดเมนูตรงนี้นะครับ ดูจำนวนสิทธิ์คงเหลือ ปัจจุบันวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เหลืออีก สองล้านสิทธิ์นะครับ ทุกคนอย่าลืมมาสมัครใช้กันนะครับ วิธีสมัครนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเขียนว่าประชาชนนะครับ ลงทะเบียนสำหรับประชาชนคลิกเข้าไปเลยครับ แล้วกดลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ทุกคนนะครับใส่คำนำหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อนะครับ เขาแจ้งไว้นะครับ ตรงนี้ใส่ชื่อ ใส่นามสกุลเป็นภาษาไทย ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วก็จะมีตัวรหัสหลังบัตรนะครับ ให้ใส่ด้วยนะครับ และตรงนี้เราก็ระบุนะครับ แต่ละคนเนี่ยนะครับ รายละเอียดบนบัตรประชาชนจะไม่เหมือนกัน ของผมจะเป็นวันเดือนปีเกิดนะครับ หลังจากนั้นให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับ ถ้ามีอีเมลก็ระบุได้นะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ พอกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนนะครับ พอกดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่มือถือที่มาที่หมายเลขมือถือที่เราลงทะเบียนไว้นะครับ จะเป็นดังนี้นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ เอ่อ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาเนี่ย บางคนก็จะได้เลยภายใน หนึ่ง ชั่วโมง บางคนก็อาจจะวันหนึ่งสองวันได้นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ ได้ถ้าได้ช้านะครับ ของผมสมัครตั้งแต่วันแรกเลยครับ ตอน หกโมงสิบสองนาทีนะครับ ก็คือผมลงทะเบียนตั้งแต่ หกโมงเช้านะครับ ของวันที่ สิบหก ตุลาคม เขาระบบเขาก็จะยืนยันมาภายใน สิบสอง นาทีก็ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็ทุกคนนะครับใช้สิทธิ์ ของผมเนี่ยจะใช้สิทธิ์ต้องใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ปีนี้นะครับ ในครั้งแรกให้ใช้ก่อน ถ้าผม ไม่ยอมใช้สิทธิ์ก่อนวันที่ห้า เดือนสิบเอ็ดเนี่ย สิทธิ์ของผมจะโดนตัด นะครับ แต่ละคนนะครับ วันใช้สิทธิ์ ครั้งแรกเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ระบบจะนับ จะนับเวลาไม่เหมือนกันนะครับ เมื่อเรา เมื่อเราได้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคน นะครับ ไปที่แอปเป๋าตังนะครับ ถ้าไม่มีก็สามารถที่จะโหลดได้ นะครับที่ App Store นะครับ หรือว่า Play Store นะ เป๋าตังเสร็จแล้ว กด ถัดไป นี่ G Wallet G Wallet แล้วก็เติมเติมเงิน เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้ใช้สิทธิ์ อ่ะ มี สามพัน บาท วันละ ร้อยห้าสิบ เข้าไปที่ G Wallet เติมเงินกรุงไทยนะครับ
ครับ
กรุงไทย หรือใช้แอปกรุงศรีเน็กลอก เปิด แล้วก็เปิดแอปเติมเงิน เข้าบัญชี อ่ะ ใส่รหัส เสร็จแล้ว เข้ามาในแอปแล้วก็กดเติมเงิน เติมเงินเสร็จแล้ว มาคำว่ายอดนิยมนะครับ แล้วก็กดเติมเงิน จากนั้น ให้วาง ที่เราคัดลอก แล้วก็ ใส่จำนวนเงิน เติม ห้าร้อย บาท ถัดไป แล้วก็กด เติมเงิน เอ้ย กด แล้วก็กดยืนยัน เรียบร้อย เสร็จรายการ
โอเค ใช้ได้แล้วใช่ไหม
หลังจากนั้นไปที่แอป
อ๋อ
แอปเป๋าตัง มาแล้ว ห้าร้อย บาท นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปใช้สิทธิ์กันได้
ได้
ตอนนี้ทุกคนก็เติมเงินได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางนะครับ แล้วก็ไปทานข้าวกัน โดยใช้แอปเป๋าตังโครงการคนละครึ่งนะครับ วันนี้ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็วันนี้พาคุณแม่ไปทานข้าวด้วย ผมก็จะมีอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สองสิทธิ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ตามมาเลยครับ ภาคปฏิบัติ ผมก็อยู่ที่นครปฐมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปใช้สิทธิ์ที่ร้าน salmon ห้าสิบเก้า นะครับ เช้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวทานข้าวเช้าก็น่าจะถึงประมาณ น่าจะถึงร้านประมาณสัก สิบโมงนิดๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันนะครับ ตอนนี้อยู่ใน ตอนนี้มาอยู่ภายในร้านแล้วนะครับ ร้านสไตล์ชิลๆนะครับ
Burn ได้ burn ได้ ให้เขา burn ได้ ให้เขาทำให้สุกได้ลูก แล้วแม่ก็ไม่ทำดิ
เอามาทาโกะวาซาบิยำปลาหมึก
มาละ ไข่ตุ๋น
ระหว่างรอ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แล้วกรุบกรุบ
กินเลย
อร่อย เดี๋ยวแม่จะไปขูดไฟทานทาน
หนวดปลาหมึก
อืมหนวดปลาหมึกอร่อยค่ะ หนวดปลาหมึกยักษ์
ชิ้นเริ่มเลย
เนาะ
แนนชอบทานไอ้ยำแซลมอนนะ พาปาวิไปทำฟัน เห็น
นะครับ
เห็นเห็นน้องแมนบอกว่าแต่ไม่รู้ป้าวิไปด้วยหรือเปล่า
ไปด้วย เมื่อเช้าไปด้วยกัน
ต้นเดือนพฤศจิกา
อืม
เมื่อถอนเข้ามาใหม่อ่ะ
ไหนอันนี้เนื้อแน่นมากเลยนะเนี่ย
วาซาบิอ่ะ
วาซาบิ มันมีอยู่แล้วหน่อยนึงเนี่ย อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจะจ่ายเป๋าตังเนาะคนละครึ่งเดี๋ยวจะบอกวิธีกดให้
อืม
เนาะ ก็คือ
การใช้เครื่องดอนก่อนเดี๋ยวเราก็
ไม่ใช่ G Wallet
ชีวอลเล็ต
จากนั้นกดใช้สิทธิ์
สายสิบ
ใช่ครับแล้วก็กดสแกน คิว อาร์ Code ใช้สิทธิ์ อ่า กดอนุญาตใช้งานแอปนี้ มาส่องที่ คิว อาร์ Code ตัวนี้ ส่อง คิว อาร์ Code ร้าน ใช่แล้วขึ้นมาแล้วใช่ครับก็คือกดชำระเงิน พร้อมกดรหัส เอ่อ
สองสี่เก้าสี่
ไม่ใช่ อ่ะเรียบร้อยเซฟภาพเอาไว้แล้วเดี๋ยวอีกเก้าสิบใช่ไหมครับเดี๋ยวยิงเครื่องนี้ครับ
อ๋อ
อ่าได้ตัวนี้ก็กดรอไว้เลยใช่ไหมครับอ่าได้ยิง คิว อาร์ Code ของเขาที่ร้าน
ไม่ใช่ของตัวเองนะดอน
ปึ๊บ อ่า แล้วกดยืนยันครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
อันอันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช้งานคนละครึ่งใช่ครับเสร็จแล้วนะครับผม
อ๋อรหัสไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนะรหัสไม่ใช่ รหัสคือที่ดอนสมัครให้ใช่ไหม
ใช่
อะไรค่าปรับหนึ่งได้แล้ว
ภารกิจวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
อยู่คน